สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ โอ้ก็รอทาง ศูนย์คูปต้าเนาะ จนจะบ่ายสามนะฮะ เอฟ ซี ก็ตรวจเช็ค สภาพนะเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เอฟ ซี เนาะ อ่ะตอนนี้เราก็ ไม่รอช้านะฮะพี่น้อง นะออก นะ พาหมาเนาะ หาหาล่านะฮะ เอฟ ซี หาล่า นะฮะ ไอ้อู้นี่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  ไอ้รอดนี่ มันก็ อยากไปด้วยนะฮะ ไปหลังจากที่ หายไข้เนาะ นะครับ ไม่ได้กินอะไรตรงนั้นตรงนี้ ไป เจออะไรเอาเรียบนะฮะ มา แต่ไม่เอาหน่อไม้ นะครับ <laughs> นะ แต่ไม่เอาหน่อไม้นะครับพี่น้อง เนาะ มัน กินบ่อยมันก็เบื่อเด้หน่อไม้เนาะ หน้าก็แหลมเข้าแหลมเข้าเนาะ ทุกท่าน ไปสมุน ก็เหลือ หกตัวนะ เอฟ ซี นะทั้งหมดหกตัว นะครับหายหนึ่ง ตายหนึ่ง นะครับ โอ้พอดีเลยไปช่วงกลางวันนี่ เดี๋ยวจะไปถ่าย น้ำตกเนาะ ให้พี่น้องชมนะ ลุงนี่ก็ ถ่ายแล้วเนาะ ลงไปถ่ายด้านล่างไหม โอ้ไม่ลงถ่ายแต่ด้านบน ถ่ายน้ำตกต้อง ต้องลงลงเล่นให้ เอฟ ซี ดู อ่าเดี๋ยววันนี้ลุงนี้จะลงเล่นให้ เอฟ ซี ดูนะฮะ ลงไหม ลงลงเนาะ ไม่หนาวหรอกอากาศมันร้อน สมุนไปไปลูกไป ไป โอ้วันนี้ก็ อากาศเนาะร้อนอบอ้าวนะฮะ นะ อุณหภูมิสูงอุณหภูมิสูงขึ้นแล้วนะครับพี่น้อง ร้อนอบอ้าวเนาะ ก็ไม่แน่ อาจจะเทลงมาช่วง ค่ำๆนี้ก็ได้นะครับผม นี่นะฮะ วันนี้ก็อาศัยหมาครับพี่น้อง นะ อาศัยหมา นะครับเพราะว่าเรา หาไม่เป็น นะครับ วันนั้นก็ได้หนูอยู่ เนาะทุกท่าน เสียงอะไรปกๆ เขากรีดยางพาราบ่ พอโทยาง อ๋อ ชาวสวนยางเนาะก็ กรีดยางเนาะ เราไม่มีสวนยาง มีอยู่เนาะแต่ มันไม่ได้กรีดเนาะทุกท่านเดี๋ยว เช็คดูน้ำก่อน ก่อนจะขึ้นเขา เฮ้ย โอ้โหพี่น้อง น้ำที่ ปั๊มนี่ อาย นะครับความแรง นะฮะ ดังปูดปูดปีดปีดเลยนะฮะ ไปหันหน้าหันหน้าขึ้นเขาก็ มันก็ดูเหนื่อยๆเนาะ นะ อืม สมุน ไปนาคไป ขึ้นเขาลูกขึ้นเขา หาอยู่หากินลูก อ่ะดม จมูกดม ปากเห่า โอ้เจ้ารอนนี่ก็ ไปขึ้นลูก เพิ่งเอาขึ้นเขาด้วยนะเจ้ารอนนี่ โอ้ห้าวแท้ร่อน โอ้หลังต่อนู่น เอฟ ซี จะเห็นไหมเนาะเดี๋ยว ซูม ปึ๊บ ตรงไหนเนาะ ไม่รู้ตัวไหน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัวไหนวะตรงนี้ ตัวนี้หรือเปล่า โอ้ตัวนี้เนาะ ไหนล่ะ โอ้ไม่เห็นไม่เห็น มันไกลเกิน โอ้ย สวน ผักหวาน เห็ดเห็ดหน้าแร่หน้าหมอไม่ออกบ่เนาะ แม่ยายมาหาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะไม่ได้ถามเลย กินเห็ดได้ตรงนี้ ได้กินเห็ดแล้ว ก็ เอาหนูสักตัวสองตัวเนาะ พอได้ เอามาคั่วหนูนี่ เนาะพอได้อาหารแรง นะครับ โอ้ เสียงน้ำยังแตกอู้น้ำแตก ตรงนู้น โอ้ มันแรงเกินเนาะ นี่ครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวซ่อมเลย ซ่อมหนึ่งจุดก็เหลือหนึ่งจุด มันแตกเยอะเนาะ ปีนี้
ไฟไหม้เยอะ
เฮ้ยตรงนี้ ทำไมค่อยเหนื่อย เป็นสีเหนื่อยๆนะ สมุนก็ไปก่อนแล้วเนาะ ไป บุก โอ้แบบนี้นี่ อีกถ้าถ้าฝนไม่ตกนี่ เขาก็ไปจะไปต่อนะฮะ เอฟ ซี ไปต่อเขียดมักหนาว เขียดหน้าหนาวเนาะ หัวแหลมๆไข่ขมๆ อร่อยนะเขียดอันนี้เนาะ แต่มันก็ค่อนข้างที่จะ หายากหน่อย นะครับ วันนี้ก็ฟัง ฟังเสียงหมาครับพี่น้อง เนาะ โอ้พูดพูดอยู่นี่
ไล่ลมออก
อืม อ่ะวันนี้ก็ขึ้นเขาด้วยกันนะครับพี่น้อง เนาะ ภาวนาฝนจะตกเด้อ <coughs> อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว หมาเห่าสนั่นเดี๋ยวถ่าย ให้ เอฟ ซี ลุ้นด้วยกันนะครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ